แวะมาดู
สามีข่อยได้ว่าได้กินกับหมู
ร้านหมูกระทะ ก็จะมีหมูมากินหมูมั่ง
เราต้องจบด้วยที่หมู
โอ้โห
เจเต้ก็ถ่ายรูปไปวนไป น้องเหนือ มากินลูก
มีแต่อาหารเป็นแต่ แซ่บจริงๆ โอ้โห
จนเขาผู้ดังเลย
โอ้นี่กุ้ง
เป็นอะไร
สดๆเนาะ
มันสดวะ
เพื่อน
มันฟง
หอยนางรมตัวเบ้อเร่อเลย
มากิน คุ้มบ่คุ้มก็กินมา
มาคุ้มมากินมันได้มาแล้วมันมาแล้วมันได้กินมามามา มามามา
เพิ่นได้กินสองคำอยู่แล้วไม่ใช่
แม่เอาจีลงให้หน่อย
เอาหมูแบบหมูไม่หมักนะ
บัวไม่กินหมูหมัก
ก็รู้สึกว่าหมูหมักว่าแซ่บแล้วนะเขามัน ขิว แม่ก็ยังว่าหมักหมูหมักเลยถามแม่
เราชอบแต่หมูอะไร
น้ำจิ้มไม่อร่อย
จิ้มบ่แซ่บ
ซีฟู้ดอะ
ซีฟู้ด
หมูกระทะ
ก็ได้
มันเขาเรียกอะไร
บ่ถึงปากเข้ามาก่อน
ข้าวโพด ปลาหมึกไงบ่ได้
เอาคนมันหน่อยนะเดี๋ยว
วันนี้มา รับประทานอาหาร เนาะร้านหมูกระทะที่ พรเจริญครับพี่น้อง แวะมาชมกันร้านหมูกระทะเปิดใหม่เนาะ อิ่มแบบฟินฟินเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ